สวัสดีค่ะมาแกะกล่องเป็นอะไรบ้าง
เย้
แกะกล่องเป็นอะไรล่ะทีนี้วันนี้
วันนี้เป็นอะไร
มัน
โอ้ยทรงผมอะไรเนี่ยฮะ
เอ่ย
ทรงผมอะไรครับเนี่ย
ทรงผมคนเท่ครับ
เอาหนักไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่หนัก
ได้มากี่วันแล้วกล่องเนี้ย
มันเป็นลูกค้าไหมเป็นลูกค้าไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ใช่ลูกค้าล่ะ ไม่ใช่หยกละ
หนัก หนักเปล่า
ไม่ใช่อยู่ ว้าย
หอมไหมไม่หอมหรอกอันตราย
สาลูก
โอ้เชื้อโรคโอ้ไม่หอม
ไม่หาสาลูกไง
อืมเชื้อโรค
ดูสิมันโดนไปแล้วเปล่าอ่ะ
มันเป็นอะไรครับนี่
กล่องมาจากไหนอ่ะ
กล่อง กล่องมาถึงสองวันแล้วยังไม่ได้แกะเลย เน่าแล้วมั้งคูเปอร์
ไม่น่ามั้ง
เน่าหรือยังเหม็นยัง
ว้าวหนึ่งสองสาม โอ้โหอะไรเนี่ยเอาเลนเหรอ
ไป
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้โหอะไรเนี่ย
สีส้ม
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
สี
สีอะไรครับเนี่ย
อะไร สีส้มอ่ะ
คืออะไรครับ
มันคือสีส้ม
คือสีส้มโอ้
เฮ้ยมีดาวด้วยอ่ะ
โอ้มีอะไรด้วยอ่ะอันนี้สีอะไรครับเนี่ย
เออเอาอุ่นไงอ่ะ
นี่สีอะไรครับเนี่ย
อันนี้สีตะปูอันนี้
สีทัปโป้โอ้มีตัวอะไรเนี่ยโอ้ตัวอะไร
สีส้ม เฮ้ย
ตัวอะไรเนี่ย
มันคืออะไรครับเนี่ย
คือ
อันนี้คือตัวตัวอะไรครับเนี่ย
มันตัวสี
โอ้ตัวซี
ตัวอะไรอ่ะตัวสีเหรอ
โอ้ตัวซี
คูเปอร์เคยกินแต่แบบซองละสิบบาท
สองและสิบบาท
เอาสิแก่เลยนะ
อ่าฮะ แกะเลย
ได้นะ เออเป็นไร
เป็นไรเนี่ยคูเปอร์รู้หรือยังมันคืออะไรเนี่ย
มันคือ มันคือยา
ยาอะไรอ่ะ
มันคือยาไง
คูเปอร์เคยกินไหม
เคยกินค่ะ
เคยกินที่ไหน เคยได้ที่ไหนครับ
ไม่ต้องแก่ลูกก็แก่ให้
ไม่แกะสีนี้ก่อนเลย
ว้าว
มันใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่มันใหญ่มากเลย
ว้าว ว้าว
มันใหญ่มากเลย
เราก็เล่นอีกการชื้นนี่แหละเนี่ย
กันชื้นอยู่ข้างในหรือเปล่า
อะไรอ่ะ นี่
มันคืออะไรอ่ะคูเปอร์รู้หรือยัง มันคืออะไรอ่ะ คูเปอร์ชอบกินมากเลยนะ
มันกินมากเลยอ่ะ
ไม่แกะครับ ไม่แกะ มันไม่สวยนะเนี่ย
นี่ โอ้โห
เฮ้ยยายาของน้อง
โอ้โห
เอา
เอ้า
โอ้โห โอ้โหมันไม่อันตรายเหรอเนี่ยทำอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่า
มันคือยาของน้อง
อายาของน้องเขาเรียกว่าอะไรครับ นี่นะคะ
ยาสีตะปู
มี
เอาค่ะ
กระปุกละหนึ่งพันเม็ดนะคะ ปกติคูเปอร์จะไปซื้อที่ร้านขายยาซองละสิบบาทได้ประมาณยี่สิบเม็ด เราซื้อยกกระปุกมาเลย กระปุกละเก้าสิบเก้าบาท
วันเดียวก็กินหมดแล้วคูเปอร์ ตายแล้วเนี่ย
กระป๋องสิบบาทน่ะ
อืม อ๋อ ข้างในมี
อืมไม่เอาไม่จับลูกเอาเนี่ย
มีกันชื้นให้ด้วย ชิมหน่อย ชิมหน่อย
แม่อยากชิมเหรอ
ครับ อ่ะชิมอร่อยไหม เขาบอกว่าสีนี้อร่อย สีม่วงอร่อย อืม กินวันละกี่เม็ดครับ คูเปอร์กินวันละกี่เม็ดครับ กินวันละกำ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อร่อยมากเลยครับ
ลองชิมดิโอ้ยฉีกอะไรของมึง ขอเดี๋ยวฉีกอันนี้ครับ
นี่เหรอ
ต่อไปเป็นสีนี้นะครับ สีอะไรครับ
นี่สีอะไรครับเนี่ย
สีส้ม
อืม
ไม่ต้องเอาออกลูก ก็ตัดเลย
นี่ค่ะยี่ห้อนี้ เด็กกินง่ายผู้ใหญ่กินดี
สีเป็นอะไรสีส้มมาจาก สีผลได้เลยสีส้ม
โอ้โห
อื้อหือ ชิมเลย
นึกไปหมด
สีส้มอร่อย
อืม
พอแล้ว
โอเค พอแล้วครับ กินเยอะแล้ววันนี้พอแล้ว
ฉันจะได้แล้ว
ตกลงมันคืออะไรครับ รู้หรือยังครับ มันคืออะไรครับ รู้หรือยังครับ
มันไปเก็บไปไปซ่อนอะไรเดี๋ยวนี้ไปกินทั้งวัน
มันคือวิตซีคร
มันคือวิธีเอาน่ะ
ับ อ่าองุ่นแล้วก็รสส้ม
สีส้ม
ฝนตกนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก คูเปอร์ขอลาไปก่อนครับ เอาบ๊ายบายสิ
บ๊ายบายกดท้ายบ๊ายบาย อันนี้ข